น้องมีปืนขายไหมมีเจ้าแบบนะแบบดีหรือแบบธรรมดาเอาอย่างดีมาเลยเอาแบบสั้นหรือแบบยาวสั้นก็ได้อัดแก๊สหรืออัดลมอัดลมเอาลูกโม่หรือแมก็กกาซีนแม็กกาซีนดำด้านหรือดำเงาดำด้านรอแปบ๊บเออ เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ยหมดทุกแบบเอาอีกเตี้ยเ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะมีมีแต่กุญแจมือเอาเอาไหมเอามาเอาแบบเหล็กมเหล็กเหลืออะไรมันเอามาหมดอะมาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวคุณเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วยเอาเอาน้ำน้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอน้ำอะไรออกมาแกงคงแกงคั่วอะไรออกมาถ้ามันไม่มีแกงคัวเป็นน้ำอะไรก็ได้ก็ไปเอาไปดิโอ้ย